อ่าสวัสดีท่านผู้ชม พี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่พามาเบิ่งวิธีการใส่ด่าง พ่อใหญ่ก็เสียกระจ้อยของแท้ ใส่ด่างคำ เบิ่งนี่ด่างเพิ่น มันสิมีสองข่าวดอก ใส่ไปไม่คำไว้ให้มันลอยไว้
ต้นไม้
เออ
มีค้างาม
พางามไว้เบิ่งดูของเพิ่นเฮ็ดไว้ อุ้ย พุ่นล่ะเอ้า มันนี่
ข้าวคำตา
อาศัยว่าปลาบ่อนขึ้นน้ำมันเศร้าว่ะนี่ แต่เว้นบ่บ่ถือดอกปลาเพิ่นว่า ยามเช้าแต่เว้นก็มันขึ้นหกโมงแต่เว้นก็สิพุ่มพูนี่ถือแล้วบ่อนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บ
เมื่อเช้า
เออ เพิ่นว่าคันมื้อนั้นบ่อนพอสิบนาทีนี่เบ้ยเพิ่นว่าขาวจากภาคโปโตไว้เพิ่น มันนึงบ่อนเหมือนอาหารนาทีนึงเพิ่นเพิ่นว่า
ในส่วน
<laughs> ขึ้นบ่อนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บหานาทีนี่มิดเศร้าบ่อนนี่ คันมื้อนี้บ่อนพอสิบนาทีนะว่าโอ้ยขาวจากภาคป่าเพิ่นว่า เท่านั้นละถือดังว่าถือช่วงเท่านั้นละเวลามันถือว่าซั่น
ไปเงี้ยเราไปที่
เออโอ้ย ใส่หมูขึ้นเนี่ยคือว่าใส่เพียว่าบ่ตื่นดึกซื่อๆ ผู้ลางคนเราจะมาตีสามตีสี่ก็มาใส่ใส่แล้วกู้ไว้พร้อม แต่เพียของแท้เราใส่ยำแรงเหมือนละว่ามันเช้ายังมาแต่ดึก มายามเอาตอนมันแจ้งแล้ว
แนวไม้
เออ แล้วว่า จึงไม่ตื่นแต่เช้าว่าซั่นว่า แต่ขย่ามปลาขึ้น <laughs> บ่ตื่นแต่เช้าดอกมาแต่เลียนเนี่ย <laughs> สอดแจ้งฟัด
วัดสองอันบุเลยที่
<laughs> มา ต่ออยู่ที่เมื่อคืนสอดแจ้ง ที่วิธีแซงเพิ่นไม่ก็งาม สองทาง ใส่จังซี่ล่ะใส่ด่างคำ ใส่ปลาจังซี่ล่ะโอ้ นี่โอ้ใหญ่เฮาใส่
ตะกวงมันมีป่า
แล้วว่า
ที่จะรับบ้าน
เสียนใหญ่ก็ซ้ำเก่าเสียนใหญ่ใส่กว้างใส่ยากซื่อๆว่าซั่น เมื่อมันถือ คายแขนก็ถือว่าซั่นแล้วว่า พอดีซ้ำสิใส่ง่ายมันแล้วว่า กว้างอะไรก็ใส่ยากว่าซั่นไม่ค้ำก็ยาวหายากว่าซั่น นี่เพิ่นไม่ค้ำเพิ่นไปเรือเพิ่น แต่ว่าเรือเพิ่นบ่ถือถาดกับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ผู้อ้วนผู้ใหญ่หนัก <laughs> ผ้าเลียนหลิวหลิวโอ้ย
ผมก็จะของคน
บ่ถือนั่งหัวก็ตก เดี๋ยวก็ตัวนี้เรื่อยตัวนี้เรื่อย
แต่ว่าทนอยู่ดี
โอ้ย
แต่พอสองหาสิบสี่
พูดล่ะ
ที่ซ้ำได้
เออ
สิบกว่าปีก็สิ
โอ้ย มี
โอ้ยว่าได้ปลาจักมอง
เออ คุ้มค่าใครก็เรือเหล็ก
สี่ไปสี่พวกนั้น
บ่ได้ยาบ่ได้ยาซี่ยาหยัง <laughs> ทงว่าร้อยห้าสิบสี่ มีแต่คนละสิไปก้อนมันน่ะ
โอ้ย
<laughs> อันนั้นอยู่ทนกอกันเรื่องกับคน อันนั้นอยู่ทนกอกันแล้วว่าเรื่องคนว่าซั่นว่า สุดนี้ที่ซักลักบัดนี่
ไปเดี๋ยวมาเห็น
พอดีแล้วว่าซั่นว่า
ของตายฟ้าแต่เจ้าเรียก
เนี่ย โอ้ยอยากไปเห็นตอนเพิ่นยามมันเศร้าเด้วะ เพราะงี้ไปยามด่างยามตุ้มกุ้งบ้านนี่เลยบ่ได้มายามน้ำเพิ่นตอนนี้ให้เบิ่งตอนที่ยามอยู่หน่อยแหม่ ยามซ้อมือถือหรือซ่อน ขาวจากภาคเว้ยซ่อนน้ำเพิ่นอุ้ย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 อ่า ทำนี้ละ